รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อัปเดต MV ใหม่ล่าสุดของพี่กบทรงสิทธิ์กับเพลงคำตอบ และไปดูสี่ดาราผมสั้นสุดปัง เหล่าดาวเขาจะทำยังไงให้รักเราไม่เก่าเลย ในมุมต่างของดาว ปิดท้ายด้วยกระแสฮอตฉ่าภาพยนตร์และคอนเสิร์ต ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในเรื่องของดาว NOW Society
สวัสดีครับอยู่พวกเราสองคนผมท็อปทศพล
สวัสดีค่ะ
หมายสุขครับ
แอ๊นท์ เสาวนิตย์ ณัฐวรวโรตม์ค่ะ ในรายการเรื่องของดาว NOW Society ทุกวันหลังข่าว
ในรายการเรื่องของดาว NOW Society
20:15 ค่ะ
รายการเราจะนำความบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ แล้ววันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับดาวดวงไหน
ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้ก็มากันถึงกองถ่ายมิวสิกวิดีโอของพี่กบทรงสิทธิ์ที่เขากำลังถ่าย MV เพลงใหม่ชื่อว่าคำตอบ ซึ่งก็ได้นักแสดงนำอย่างก้อยรัชวิน โออนุชิต มาแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้อีกด้วย
สำหรับเพลงคำตอบนี่เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับเพลงรักดีๆรักบวกๆนะฮะก็คือ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่มักจะถามชอบถามถึงขนาดว่าโอเคแล้วล่ะแต่ว่าเขาก็ยังมักจะชอบถามอยู่ว่าทำไมจะรักอีกนานไหมจะดูแลกันอย่างนี้อีกนานไหมอะไรเงี้ยก็จะเป็นคำตอบที่จะให้ ผู้หญิงมั่นใจมากขึ้นว่าเฮ้ย มีแต่เธอแหละ
เป็นเรื่องราวของคู่รักค่ะ ก็เพลงนี้ถ่ายทอดเพลงนี้ผ่านมุมมองของ ผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งที่รักกันเป็นแฟนกันคบกันจนแต่งงานกันจนกระทั่งสร้างครอบครัวด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับก็จะเป็นเรื่องราวความรักแล้วก็ที่เหมาะสมแล้วก็ไปกับบทเพลงของพี่กบ
ใช่
ที่มีความหมายเหมือนกับประมาณว่าพอเราคบกันปุ๊บบางคนอาจจะเกิดคำถามว่า เราจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานไหม
อืม
สมมติซึ่งน่าจะพอเขาถามปุ๊บเราก็ถามบอกว่า แล้วคุณจะอยู่กับผมอีกนานแค่ไหนล่ะ
อ่า
อะไรประมาณนั้นก็อย่างที่เพลงได้กล่าวไว้ก็คือก็จนวันหายใจสุดท้าย
คำตอบของเพลงนี้จะคืออะไร ต้องไปติดตามกันในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันนะคะ
ต่อไปเราไปดู 5 ดาราสาวที่เราเทคะแนนให้พวกเธอไว้ผมสั้นกันต่อไปเลยครับ เพราะดูเมื่อไหร่ก็น่ารักน่างดงามน่าจ้องมองไปดูกันเลยครับ สั้นไหมเนี่ย
มากันที่คนแรกเลยดีกว่านะคะ กับดาราสาวหน้าหวานลูกครึ่งไทยอังกฤษค่ะซาร่าเร็กที่ตอนนี้เนี่ยเธอเป็นทั้งนักแสดงนางแบบแล้วก็พิธีกร ล่าสุดเนี่ยเห็นเธอที่งานอีเวนต์งานหนึ่งค่ะ ปากเนี่ยแดงแดงนะคะ ตัดกับสีผมออร่ามากๆเลยล่ะค่ะ
คนต่อไปครับหนูนาหนึ่งธิดานักแสดงมากความสามารถแถมเสียงดีอีกด้วยครับเมื่อก่อนก็ผมยาวน่ารักอยู่นะครับแต่พอตัดผมสั้นเท่านั้นแหละสดใสขึ้นเลยล่ะครับ
มาต่อกันที่สาวมิ้นท์มินทิตาดีกว่าค่ะ หรือว่ามิ้นท์ AF3 นะคะ เธอคนนี้เนี่ยเป็นทั้งนักร้องแล้วก็นักแสดงมากความสามารถเลยล่ะค่ะ สาวหมวยมีเสน่ห์คนนี้ พอตัดผมสั้นแล้วเนี่ยแซ่บกว่าเดิมเลยล่ะค่ะ
คนนี้ก็แซ่บไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับนางเอกสาวโมมนชนกครับที่มีผลงานละครเยอะแยะให้เราชมกันอย่างต่อเนื่องหนูโมเนี่ยนะครับพอตัดผมสั้นแล้วทีเนี้ยสวยปังขึ้นมาเลยแหละครับ
ปิดท้ายกับคนนี้เลยค่ะ สาวเจี๊ยบลลนานะคะที่ไม่พูดถึงทรงผมของเธอเนี่ยไม่ได้เลยล่ะค่ะ เพราะเธอเนี่ยเปลี่ยนลุคไปจากเดิมมากมากจากลุคนางสาวไทยกลายเป็นสาวหล่อแต่ก็ทำให้เธอเนี่ยฮอตไม่เบาเลยนะคะ
แหมก็มีไม่กี่คนนะครับที่จะไว้ผมสั้นแล้วรอด
แหมพี่ท็อปค่ะจะรอดหรือว่าไม่รอดเนี่ยของแบบนี้นะคะก็ต้องลองเสี่ยงค่ะ
ครับ
ถ้าตัดสั้นแล้วดีชีวิตก็ดีไปค่ะ อย่างแอนเนี่ยตัดสั้นแล้วก็แบบชีวิตดีเหมือนกันนะคะพี่ท็อปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ความบันเทิงต่อไปดีกว่าค่ะกับช่วงมุมต่างของดาววันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปฟังความคิดเห็นของเหล่าดาวกันที่งานแถลงข่าวเปิดตัวคอนเสิร์ตค่ะ
มุมต่างของดาว
รักเราไม่เก่าเลยค่ะ
ใช่แล้วละครับและตามพี่ปิดต่อปอติดไปนะครับว่าเขาจะพาไปคุยกับเหล่าดาวในหัวข้ออะไรกันครับไปชมครับ
มุมต่างของดาวในวันนี้ครับผมพาทุกคนมาอยู่ในบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะครับกับงานแถลงข่าวเปิดตัวคอนเสิร์ต Season of Love Song 6 นะครับหรือว่ารักเราไม่เก่าเลยนั่นเองฮะในครั้งนี้มีศิลปินเข้าร่วมสนุกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นวงไม้นะครับป๊อปปองกูลเดอะพากินสันอาร์มแชร์แล้วก็พี่ๆนิวจิ๋วด้วยนะครับวันนี้ป๋อจะพาไปพูดคุยกับพวกเขากันนะฮะในหัวข้อที่ว่าทำยังไงให้รักของเราเนี่ยไม่เก่าเลยครับถ้าพร้อมแล้วตามป๋อมาเลย
เรามาถามคนแรกกันเลยกับสาวสวยสุดยอดนักล่าฝันคนที่ 11 ของประเทศไทย เอม AF11 สาวเอมเขามีวิธียังไงให้รักเราไม่เก่าเลยไปฟังกันเลยค่ะ
ทำยังไงให้รักเราไม่เก่าเลย ถ้าอยากให้ความรักไม่เก่าต้องหมั่นเติมความหวานให้กันและกัน บางคนคบกันไป3 ปี 4 ปีมันก็เหมือนว่าความคุ้นชินเหมือนเราแบบอยู่กับคนเดิมๆตลอดมันก็มีบ้างที่เราจะแบบ อยากเจออะไรใหม่ๆ แต่หนูว่าถ้าเราหมั่นเติมความหวานให้กันยังไง อยู่กันไป10 ปีก็ไม่เบื่อค่ะ
เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะแหมสาวคนนี้หวานจริงๆมีหนุ่มๆมาตอมบ้างไหมนะมากันที่สาวนักล่าฝันสุดน่ารักจากรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คนนี้กันบ้างน้ำ AF11 ไปฟังเธอกันเลยค่ะ
ทำยังไงให้รักเราไม่เก่าเลยนะคะ จริงๆแล้วสิ่งที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการทำทุกๆวันให้เหมือนกันทุกวันรักเหมือนเดิม คือเราอยู่ด้วยกันแล้วให้มันเหมือนเดิมทุกวันแต่ว่าเราก็เข้าใจว่ามันก็ยากหน่อยนะเพราะมันต้องใช้เวลาเอาเป็นว่ามันอยู่ที่คนสองคนแล้วแหละว่าเราเลือกที่จะตัดสินใจอยู่ด้วยกันทั้งคู่แล้วเราก็ต้องสู้กันอยู่ด้วยกันไปจนถึงวันสุดท้ายรักกันไปเรื่อยๆนานๆ
เรียกได้ว่าสาวน้ำเนี่ยเขาชอบความเสมอต้นเสมอปลายหนุ่มๆที่จะเข้ามาต้องมั่นใจนิดนึงนะคะปิดท้ายกันที่ศิลปินหนุ่มสุดโรแมนติกอย่างโย่งอาร์มแชร์เราไปฟังมุมมองของเขากันเลย
ทำยังไงให้รักเราไม่เก่าเลยนะครับ ก็จริง ๆ มันมีหลายวิธีนะครับ ก็อย่าไปคิดว่ามันยากหรือง่ายครับ เป็นวิธีที่ ดีที่สุดก็คือ การใส่ใจในทุกๆวันนะครับ แค่อย่าไปมีอีโก้ใส่แฟนเยอะ อย่าไปเรียกร้องอะไรจากเขาเยอะเพราะว่าการที่เขามาแชร์กับเราเนี่ยเขาก็ต้องสูญเสียเสี้ยวหนึ่งในชีวิตเขาไปแล้วเหมือนกัน เราก็ต้องยอมแชร์กับเขาบ้างทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายเลย
โอ้โหคำตอบลึกซึ้งสมก็เป็นหวานใจของสาวก้อยซัตเดย์เซโกะพูดไปเจ๊ก็อิจฉาตาร้อนอยากได้หวานใจแบบหนุ่มโย่งบ้าง
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับของงานแถลงข่าว Season of Love Song 6 ครับ ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดจริงๆครับเพราะว่าบรรยากาศวันนี้สนุกแล้วก็หวานซึ้งมากๆครับ ยังไงวันจริงไปเจอกันนะครับ ส่วนวันนี้ครับหมดหน้าที่ของป๋อแล้ว ครั้งหน้าจะไปสนุกกันที่ไหนห้ามพลาดนะครับ
แต่ละคนก็ต่างมุมมองกันไปนะครับน้องแอน
ใช่เลยค่ะพี่ท็อปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องขอพักความบันเทิงไปสักครู่ดีกว่านะคะแล้วกลับมาเจอกันในรายการเรื่องดาว NOW Society ค่ะ
เรื่องของดาว NOW Society ครับ
กลับมาอยู่กับเราสองคนในรายการเรื่องดาว NOW Society กับช่วงฮัชชา
เรื่องของดาว NOW Society ฮอต
ช่วงนี้นะคะเราจะมาอยู่นะคะกับภาพยนตร์ค่ะแนวดราม่าเรื่องใหม่เลยนะคะในหนังชีวประวัติเรื่องเยี่ยมค่ะ Pawn Sacrifice ค่ะ
Who taught him to move like this?
He taught himself.
Mr. Fisher, are you a patriot?
People in high places who take an interest in any confrontation with the Russians.
It's the chess version of a 15 round.
Bobby is displaying signs of delusional psychosis.
We're at war. It's a war of perception. The poor kid from Brooklyn against the whole Soviet Empire.
หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานนะครับกับพระเอกหนุ่มตาสวยอย่างโทบี้แม็กไกวนะครับกลับมารับบทนำในเรื่องนี้ครับเป็นบ๊อบบี้เซียนหมากรุกครับ
ซึ่งบ๊อบบี้เนี่ยค่ะเขาต้องเตรียมตัวค่ะเพื่อเข้าแข่งขันนะคะชิงแชมป์โลกครั้งสำคัญค่ะกับคู่แข่งชาวรัสเซียระดับตำนานเลยค่ะการแข่งขันหมากรุกครั้งนี้นะคะเขาจะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้หรือเปล่าต้องไปเตรียมลุ้นในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมมาถึงเรื่องฮอตฉ่าเรื่องต่อไปยังคงอยู่ในเรื่องราวของภาพยนตร์ครับกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ชื่อว่าคุตี้เรื่องนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นหนังซอมบี้แต่ซอมบี้แนวใหม่ครับเป็นซอมบี้จูเนียร์สุดฮาจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
So ugly. You look like you got chicken pox. If chicken pox was made out of hemorrhoids. You listening to me? Something.
Oh, look! Carnage!
You can't eat the teachers, man!
He's right. This is a foodborne virus. Chicken nuggets. Virus is only dangerous if you haven't gone through puberty.
Let's play some dodgeball!
เมื่อบรรดานักเรียนประถมในโรงเรียนกลายเป็นซอมบี้เพราะติดเชื้อจากอาหารนะครับคุณครูจึงต้องกำราบเหล่าซอมบี้ฟันน้ำนมพวกนี้ครับก่อนที่ตัวเองจะกลายเป็นอาหารอันโอชะครับผม
ใช่เลยค่ะแล้วเรื่องนี้เนี่ยต้องสามัคคีแล้วก็มีวินัยมากๆเลยค่ะเพราะว่าเหล่าคุณครูนะคะต้องวิ่งหนีเหล่าซอมบี้ตัวจิ๋วค่ะเรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะจะน่ากลัวแล้วก็ปนฮาขนาดไหนเนี่ยไปติดตามได้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับผมมาถึงอีกหนึ่งงานครับเป็นงานแสดงบนเวทีกันบ้างครับกับงานคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่5แล้วนะครับ
จากความสำเร็จและกระแสตอบรับอย่างท่วมท้น กับคอนเสิร์ตวัฒนธรรมเต็มรูปแบบ คุณพระช่วยสำแดงสดตลอด4ครั้งที่ผ่านมา ในปีนี้กับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อฉลองครบรอบ1ทศวรรษรายการวัฒนธรรมเต็มรูปแบบ คุณพระช่วยสำแดงสด10 ปีคุณพระช่วย
กลับมาตามคำเรียกร้องสำหรับคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่ 5 เพื่อฉลองครบรอบ 10 ปีของคุณพระช่วยค่ะ ครั้งนี้เนี่ยจัดยิ่งใหญ่กว่าเดิม
โดยการแสดงชุดนี้นะครับมีชื่อว่ากินนอนเกิดแต่งสำแดงวัฒนธรรมครับนำทัพโดยพี่เท่งเถิดเทิงและนักแสดงศิลปินอีกมากมายเลยครับใครสนใจนะครับพาคุณพ่อคุณแม่ไปชมได้ครับฟังเพลงเพราะๆดูโชว์สวยๆเจอกันในวันศุกร์ที่ 25 กันยายนนี้ครับที่โรงละคร K-Bank สยามพิฆเนศสยามสแควร์วันชั้น 7 ครับ แต่ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับผมมีอะไรดีๆมาบอกกันด้วยครับ
ถูกต้องค่ะ เพียงแค่ดาวน์โหลดหรือสมัครและใช้งานนะคะ K Mobile Banking Plus หรือ K Cyber ก็รับสิทธิพิเศษดีๆจาก Reward Plus ไปเลยค่ะ วันนี้นะคะแอนก็มีสิทธิพิเศษดีๆจะมาแนะนำค่ะสำหรับใครนะที่ชอบโยนโบลิ่งค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะที่ Buo Bowling ค่ะสำหรับลูกค้าประจำนะคะก็ไปโยนโบลิ่งกันได้เลยนะคะ1เกมแถมฟรีอีก1เกมค่ะยังไงห้ามพลาดไปโยนโบกันนะคะ
ใช่แล้วแหละครับผมฟังแบบนี้แล้วรีบเลยนะครับ ไปโหลดหรือสมัครและใช้งาน K Mobile Banking Plus หรือ K Cyber นะครับเพื่อเตรียมรับสิทธิพิเศษจาก Reward Plus ครับ และวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะครับ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงได้ 2 ช่องทางของเราครับ ทาง Instagram เรื่องของดาว ทาง Facebook Fanpage ครับ เรื่องของดาว NOW Society ครับ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆค่ะจาก 21 Fiber ค่ะ กลับมาเจอกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการเรื่องดาว
เรื่องของดาว NOW Society
NOW Society ทุกวันหลังข่าว สองทุ่ม 15 ค่ะ
ทางช่อง Now 26 ชีวิตดีได้ไม่ต้องรอ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ